สวัสดีครับผม พบกันกับช่องคนอีสานหากินสูหม่องคือเก่าครับพี่น้องครับผม นี่มาใส่เบ็ดตะพาบพี่น้อง ใส่เบ็ดตะพาบคือเก่าครับผม ใส่เป็นเหยื่อหมูครับพี่น้องนี่ นี่ครับผม เหยื่อหมูแบบนี้ นี่ใส่เบ็ดครับนี่ เบ็ดดุมแบบนี้ นี่เบ็ดเบอร์ 13 ครับผม เบ็ดถุงนี่เบอร์ 13 ดุมซ้ำนี่ครับนี่ ใส่มัน 26 หลังครับผม 26 หลัง นี่สิมาใส่ไหมใหม่พี่น้อง ดูสิมีตัวบ่ บ่แม่นไหมเก่าผม นี่มีไหมใหม่ ทางช่องของคุณ สิลองใส่เบิ่งสิถืกบ่ ใส่เป็นเหยื่อหมูครับพี่น้องนี่ เสียบลงไปแล้วนี่ เฮ็ดเป็นเหยื่อหมูนี่แหละ ใส่เบ็ดถุงแบบนี้ครับนี่ ถุงหนึ่งสิมี 14 หลังครับ เบ็ดนี่มันสิมีหลายรุ่นพี่น้อง เบ็ดดวงใหญ่เบอร์ 6 เบอร์ 5 เบอร์ 6 ก็มี มันสิมีหลายรุ่น เดี๋ยวเบิ่งเอา นี่ผมใส่เบอร์ซ้ำนี่ ผมใส่ดุมซ้ำนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ ไปติดตามกันเลยครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ใส่ไหมใหม่พี่น้อง บ่แม่นไหมเก่า ไหมเก่าเดี๋ยวหลายอยู่พี่น้อง แต่มื้อนี้สิมาหาทีมงานเขาเนาะ อยู่ไกลอยู่พี่น้องเนาะ ภาคใต้พี่น้อง สิมาลองใส่ทางพี้เบิ่งสิมีตัวบ่ คือทางพุ้นบ่ นี่เป็นไหมใหม่ โอ้ พี่น้องพุ้น ไอ้ไฟงามคัก หางไฟบ้านเฮา โอ้ย ป่าไฟพี่น้องเลย สิไปลองเบิ่งทางนี้ครับผม มีตัวบ่ทางนี้ มีแต่เห่าพี่น้องทางนี้ เห่าหลาย เป็นงานพี่น้อง นี่มัดไว้ที่ครับผม มัดเป็นแหน่จักหน่อย นี่ผม เสียบเหยื่อแบบนี้เลยครับ นี่ ให้มันจมน้ำนี่พี่น้องนี่ นี่เหยื่อลงไปเลย มัดแล้วก็ให้มันจมไป ลงไปเลย ลงไป ให้มันถึงพื้นเลยเด้อครับ ลงไปเลย มัดไว้สิก็พี่น้องนี่ ไม่ให้มันหาย กอดไว้ครับ กอดไว้ มัดกอดไว้จริงๆ มันหกจังซี่พี่น้องนี่ มันสิมักอยู่จังซี่เลยสภาพ โอ้ ทีมงานเฮา ทีมงานว่าน้ำบ่ลึกว่าซั่นว่า เชียงคอพี่น้องเอ้ย แม่นพุ่น โอ้ย ทีมงานเฮา ไข่บักหอยพี่น้องเอ้ยพุ่น พุ่นน่ะ มีแต่ไข่มันพุ่น ไข่บักหอยเชอรี่เต็มเลย สีแดงตองเลย เอาไปใส่ไปนี่ นี่หมายใหม่พี่น้องนี่ บ่เคยมาใส่จักเทื่อเลยแถวนี้ สิลองมาใส่เบิ่งครับนี่ สิคือบ่ สิลองมาเบิ่ง แล้วก็ทีมงานเขา นี่ไม้ไปนี่พี่น้องเอ้ย เสียบเงี้ยก็ได้พี่น้องสิ นี่ที่เสียบเงี้ย เสียบจังซี่ล่ะ เงี้ยลงไปเลยครับ เงี้ยมันจมดินนะครับเด้อ นี่ครับผม โอเค นี่นะครับผม ขอดไว้คือเก่าครับพี่น้อง กันลืมครับผม พุ่น ทีมงานพุ่น เหมาะพี่น้องจังซี่ นี่ใส่หยางสิครับนี่ ใส่เข้าไปเลย ใส่หยางสิครับผม ใส่หยางแบบนี้เลย นี่ ใส่น้ำบ่ต้องลึกไปเลยดอกครับผม เพียงเอวก็ได้ ใส่เข้าไปเลยนี่ ใส่ข้างๆนี่ไปเลยนี่ วิธีใส่ครับผม ใส่ลงไปเลยพี่น้องนี่ นี่ครับนี่ ไม้จังซี่ เงี้ยลงไป ให้ถึงขี้ดินเลย นี่ครับผม เรียบร้อย ขวดคือเก่า ทีมงานเฮาวัดน้ำบ่ลึกครับผมพี่น้อง เคียงคอ <laughs> โดดไปเคียงคอเลย ใส่แล้วค่ำพอดีพี่น้องเอ้ย ดีเอาไฟฉายมานำมื้อนี้ มาค่ำพุ้นเนาะหนุ่มเนาะ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องคนอีสานหากินสูหม่องไหมครับเด้อพี่น้องเอ้ย กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคนอีสานหากินสูหม่องครับผม กดติดตามแล้วขอให้โชคให้หมานคือเก่าครับพี่น้อง ความเจ็บจะได้ ความไข้จะมีคือเก่าครับเด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม ไปติดตามกันมื้ออื่นครับผม ว่าสิหมานบ่ มีตัวบ่มื้ออื่นนี่ ติดตามกันมื้ออื่นเลยครับผม สวัสดีครับผม ไปไปพี่น้อง ยันตะพาบระวังพี่น้องมื้อนี้ ให้พยายาม ไปพี่หนุ่ม ยันตะพาบเนาะ
ครับ
ไปเลย สิหมานบ่มื้อนี้ สิหมานบ่มื้อนี้ ฝนกะตกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มันท่วมบ่ละติน้ำ มันท่วมเบ็ดบ่ละบ่ ถึงแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงหม่องแล้ว พู้น โอ้ย ใส่แต่พู้นมาพู้น อ้าว โอเค น้ำมันก็สีหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาชุดกันน้ำมาพร้อมพี่น้อง นี่ชุดกันน้ำ เดี๋ยวใส่ชุดกันน้ำลงไป โอ้ กับใส่ผุนมาว่านี่ นี่ ใส่ชุดกันน้ำกันพี่น้องเอ้ย ย่านเปียกพี่น้อง ใส่ชุดกันน้ำ น้ำก็เป็นสีได้หลายกว่าเก่าเนาะ เดี๋ยวกันเลยพี่น้องเอ้ย พุ่น ใส่พุ่นไปพุ่น
ลงเลยอ้าย น้ำมันส่ำกันแล้วเนี่ย กับทางนั้น ส่ำกัน
ตัวแล้ว แม่เปียกไปดูไหม ตาย ว่ามันสั่นพูดบ่แม่นครับพี่น้องเอ้ย ใส่ชุดมาหมดนี่เลย แม่ชุดกันน้ำอะ <laughs> โอ้ย ชุดนมตัวแล้ว ถ้าพูดไปลง ถ้าพูดแม่นม ลงทั้งเก่าพูดแม่ แม่นี่ เต็มเกือบ นี่
ได้แล้ว ได้แต้มหนึ่ง
ถือบ่น้องเอ้ย
นี่ อ๋อ นี่ นี่ แล้วนี่ยกถุงไปก่อนใส่ไง
โอ้ พี่น้องเอ้ย ถืกเต่าพี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่เลย เห็นปะ เต่าตัวบักใหญ่เลยพี่น้องพุ่น อ๋อ ถืกเต่า
ลืมหล่อมา
พี่น้องเอ้ย แต้มสองก็สิเป็นเต่าอีกพี่น้องเอ้ย เต่าคือหลายแท้พุ่นน่ะ เห็นปะ เต่าอีกพี่น้องเอ้ยพี่ โอ้ แต่ภาพบ่มีดิ สี่หลังเลยพี่น้อง ถืกเต่าสองแต้มเลย ตึง ตึงพี่น้อง ตึง ตึงแล้ว ตึงแล้ว โอ้ ตึงเต่าสองตัวพี่น้องเอ้ย นี่ตึงอยู่พี่น้อง ตึงอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว ตึงอยู่ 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 พี่น้อง โอ้ย บ่อยู่พี่น้องเอ้ย บ่อยู่ครับ บ่อยู่ บ่อยู่ พันมาหมดเลยพี่ พันมาดิพี่ บ่อยู่ครับผม ตึงอยู่พี่น้อง ตึงอยู่ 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 อยู่บ่เนาะเนาะ โอ้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับผม ตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง นี่ขาวจนพูนเลย ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับผม หนึ่งแต้มพี่น้อง แต้มสาม เต่าสองแต้มพี่น้อง ได้ตะพาบแล้วแต้มหนึ่ง แต้มแรกครับพี่น้อง แต้มแรก พูนครับผม ใส่ไปพูนพูนพูนครับผม 28 หลังครับผม 27 28 หลังหมดละ ตึกปลาพี่น้องเอ้ย
คนไล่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 ออกเนาะ
ตึกปลา ตึกปลาแต้มหนึ่งพี่น้องเอ้ย ได้ตะพาบแต้มหนึ่งพี่น้องเอ้ย ได้เต่าสองแต้ม เต่ากับปล่อยมันเบิดเนาะ เอาได้ตะพาบกับปลาตัวหนึ่ง ถือว่าหมานนึงเอาพี่น้องเอ้ย ได้มาแต้มหนึ่งพี่น้อง ได้เต่าสองตัวเนาะ เอาปล่อยมันเบิดเนาะ เอาเบ็ดออกปล่อยมันเบิดเนาะ ถือว่าหมานนึงเอาพี่น้องเอ้ย อย่าลืมฝากกดติดตามช่องคนอีสานหากินสมองนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย กดติดตามแล้วขอให้โชคให้หมานเด้อพี่น้อง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเขานะครับเด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขทุกคนนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม